คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพิจิกกันนะครับทุกคน ชาวพิจิกนะในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูดาวที่อยู่กันนานๆเนาะ มฤตยูในภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีไอเดียเยอะนะ มีความคิดใหม่ๆ มีเขาเรียกว่า มีไอเดียใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคู่ครองนะ อาจจะมีความคิดแปลกๆในช่วงนี้นะครับมี sixth sense มีสัมผัสแปลกๆนะค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับพวก โหราศาสตร์ความเชื่อ มากขึ้นเป็นพิเศษนะในช่วงนี้นะ แต่ดาวเขาอยู่นานนะ มันมีโอกาสขึ้นตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือว่าคนรักคู่ครองนะครับ อยู่อีกประมาณ6ปีนั่นแหละ นะ แล้วก็ มฤตยูเล็งลัคนาเนี่ยเกี่ยวกับความรักก็ได้นะมีโอกาสพบเจอคนแปลกๆคนไกลๆก็ได้คนที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอก็ได้เจอนะครับ ทีนี้มาดูดาวเสาร์กันก่อนดาวเสาร์นี่เข้ามาจากสหัชชะไปอยู่พันธุเนี่ยมันก็มีเกณฑ์การเดินทางนะไปไปมามาจาก เหมือนกับเดินทางกลับบ้านบ่อยอ่ะสมมุติเรามีบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานนะ อาจจะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวก็ได้ หรือในช่วงนี้ ดาวราหูเนี่ยเขาไปอยู่ปุตตะนะ บางคน ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะบางคนในช่วงนี้ก็อาจจะ ขับรถตระเวนดูนะดูบ้านดูรถในเดือนมีนาคมนะ ดูบ้านดูรถ เปรียบเทียบราคานู่นนี่นั่น นะทั้งเดือนแหละนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับชาวพิจิก นะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับ แล้วก็ ดาวพฤหัสนะครับพฤหัสเนี่ย ไปอยู่ในเรือนปัตตนิ ความรักนะความรักจากที่คบกันก็มีโอกาสเติบโตนะในช่วงปีที่ผ่านมานะเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเขาจะย้ายแล้ว ในช่วงปีที่ผ่านมาความรักของใครนะที่เพิ่งเริ่มต้นมันก็มีโอกาสเติบโตพัฒนาขึ้น นะครับอันนี้เรื่องของความรักแล้วก็การลงทุนครั้งใหม่ๆนะครับ พฤหัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนครั้งใหม่ๆนะมันก็มีโอกาสเติบโตขึ้น สำหรับชาวพิจิกเนาะ ด้วยอิทธิพลของดวงดาว ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้าง ดาวเดือนก็คือดาวที่เขาโคจรกันเป็นเดือนๆนี่แหละ เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวพิจิกเลยนะก็คือดาวอังคารอังคารเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนมรณะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะอาจจะแบบดูแล ร่างกายให้ดีๆนะ มีโอกาสป่วยนะ มีโอกาสป่วย แล้วก็ ดาวอังคารเขามาจากอริด้วย คือถ้าเกิดเจ็บป่วยอะไรเนี่ยต้องรีบรักษาให้หายบางทีอาจจะหักโหมงานหนักหรือไม่ก็ ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนร่างกายไม่ได้พักผ่อน นะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับชาว พิจิกเนาะ แล้วก็มาดูการเงินดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับ พฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพเรือน ปัตตนิ นะ ถามว่าการเงินดีไหมในช่วงนี้พี่ตีมองว่าการเงินค่อนข้างดี นะเพราะว่า พฤหัสเนี่ยเขามาจากปุตตะนะปุตตะเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะที่ผ่านมาบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็มันเริ่มเติบโตขึ้น นะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเงินเนี่ยพี่ตีมองว่าค่อนข้างดีเป็นพิเศษแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะในเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันใหม่ๆนะครับเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยอะไรที่มันใหม่ๆอะไรที่มันไม่คุ้นเคย นะถ้าเกิดคิดจะลงทุนนะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆ นะครับในช่วงนี้นะในช่วงที่จะ ดาวอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องการงานกันบ้างดาวการงานของชาวพิจิกก็คือดาวอาทิตย์นะ กรรมะไปอยู่พันธุนะครับ ในช่วงนี้อาจจะ ทำงานเดินทางนะหน้าที่การงานน่ะอาจจะ เกี่ยวกับครอบครัวเยอะนิดนึงบางคนอาจจะเอางานมากลับมาทำที่บ้าน หรือว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกนะ ดู ตะเวนดูบ้านดูรถนะมีโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่รถใหม่ก็ เที่ยวตะเวนเสาะหา นะครับในสิ่งที่เรารักที่เราชอบ ให้กับตัวเอง นะในเรื่องของการงาน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ การงานค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีไปได้สวยนะ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยนะได้ตำแหน่งคู่ธาตุงานดีงานเด่นค่อนข้างที่จะ มีความขยันเป็นพิเศษนะ ในช่วงเดือนนี้นะชาวพิจิกนะครับ ทีนี้มาดูความรักกันบ้าง ความรักของชาวพิจิกเนี่ยมาดูดาวศุกร์นะดาวศุกร์ไปอยู่ใน เรือนปุตตะนะความรักเนี่ยถือว่าดีนะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพุธอีก นะครับความรักค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะตรงนี้เขาเป็นคู่ธาตุเลย ความรักค่อนข้างดี ใครที่แบบ พบเจอคนใหม่ๆนะพบเจอคนใหม่ๆคนต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็เริ่มรู้จักกันเริ่มพูดคุยกัน ก็มีโอกาสพัฒนาเติบโตขึ้น นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะตรงนี้ก็มีดาวราหูอยู่ด้วยนะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการลุ่มหลงมัวเมาบางทีก็ เอาแต่พอดีพองามนะครับรักใครชอบใครคบกันใหม่ๆก็ต้องดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งวู่วาม นะครับ มาดูดาวพุธกันอีกทีนึงนะครับดาวพุธเข้ามาจากลาภะลาภะไปอยู่ปุตตะ นะโชคลาภความสำเร็จเนี่ย ถ้าเกิดใครจะเสี่ยงโชคนะ ก็อาจจะให้บุตรบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าเนี่ยนำโชคมาให้เรา นะครับอันนี้ก็เป็นได้แล้วก็ ตรงเนี้ย มีดาวราหูอยู่ด้วยนะซึ่งดาวราหูเนี่ยเขามาจากพันธุนะบางคนเนี่ยซ่อมบ้านซ่อมรถนะก็เอาเลขบ้านเลขรถเนี่ยมาเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสนะเกี่ยวกับโชคลาภในช่วงเดือนมีนาคม นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่ต้องเตือนก็เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเดียวนั่นแหละที่เห็นเนาะ เจ็บป่วยอะไรก็รักษาให้หายไวๆอย่าปล่อยให้มันลุกลามบานปลายนะส่วนความรักพี่ตี๋มองว่าโอเคผ่านไปได้นะการงานเยอะหน่อยแต่ว่าอย่าหักโหมมากเกินไปนะมีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะครับส่วนการเงินนะจะลงทุนอะไรก็พิจารณาให้รอบคอบ นะครับ มีโอกาสที่จะลงทุนใหม่ๆนะอย่าวู่วามนะมีดาวมฤตยูรออยู่เนี่ยการลงทุนการค้าขายเนี่ย ต้องตรวจสอบให้ดีๆศึกษาให้ดีๆบางทีเป็น สิ่งที่เราไม่คุ้นเคยก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะครับก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนะครับทุกคนก็ขอให้ดูดวงให้สนุก แล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ